รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และนี่คือสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับไม่ต้องพูดไม่ต้องย้ำนะครับเราทุกคนก็รู้ดีว่ามื้ออาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดของวันครับเพราะว่าอาหารเช้าที่ดีถือว่าเป็นการเริ่มต้นวันที่ดีใช่ไหมครับแต่หลายๆคนนะครับคงไม่ได้มีโอกาสทานอาหารเช้าทุกวันหรือว่าถ้ารับประทานอาหารเช้าก็รับประทานแบบเร่งๆเพราะไม่มีเวลาใช่ไหมครับวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดครับหลายๆคนคงจะได้อยู่บ้านเราลองตื่นขึ้นมาเช้าๆนะครับแล้วก็ใช้เวลากับการทำอาหารเช้าดูสิครับและเพื่อความไม่ซ้ำซากนะครับในวันนี้พลก็มีเมนูอาหารเช้าใหม่ๆมาให้เป็นทางเลือกครับอาหารเช้าทางเลือกของพลเป็นเมนูอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับเวลาที่เราคิดถึงอาหารเช้านะครับเราก็จะคิดถึงขนมปังดีๆครับวันนี้ผมจะใช้ขนมปังแผ่นหนานุ่มเนี่ยนะฮะมาดูสีกันดีกว่าครับเขาจะมีสีเหลืองนวลๆน่ารับประทานมากครับผมจะมาใช้ทำเป็น เมนูอาหารเช้านะครับโดยการทำไข่ฟริตตาตาไข่ฟริตตาตาก็เป็นไข่สไตล์ อิตาเลียนนะครับผมจะทำให้เป็นหน้าขนมปังนะฮะแล้วก็นำเข้าไปอบโรยชีสนะครับให้ละลายดีนะครับ ข้อดีของขนมปังที่เขาสไลด์หนาๆนะครับก็คือเวลาที่เรากัดเข้าไปเนี่ยครับมันจะมีส่วนที่เป็นเนื้อสัมผัสนุ่มๆอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วเวลาที่เราอบด้านนอกก็จะกรอบๆใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะเอาเนยทาลงไปก่อนเล็กน้อยนะครับเนยก็ควรจะเป็นเนยนุ่มนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเนยไม่นุ่มเนี่ยเวลาเราทานขนมปังแล้วขนมปังจะยุบนะฮะทาเนยไม่ต้องหนามากนะครับแต่ให้ทาทั่วๆครับ สำหรับพริกหวานนะฮะ เราใช้1ลูก1ผลเล็กๆนะครับเราสไลด์อย่างนี้ครับลักษณะเหมือนกับการปอกส้มนะครับ กระเทียม1กลีบครับ หอมใหญ่เราซอยเป็นเส้นบางๆนะครับหมูแฮมนะครับเดี๋ยวเราจะหั่นเป็นเต๋าๆนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้ทั้งหมดนะครับเราเตรียมเสร็จแล้วเรียบร้อย จุดไฟครับ เนยครับผม เนยใส่ลงไปในกระทะนะครับ กระเทียมครับหอมใหญ่ครับแล้วก็พริกหวานครับใช้ไฟกลางๆนะครับไม่ต้องร้อนมากเพราะเราต้องการให้ผักทุกอย่างเนี่ยนุ่มดีครับ พอผักเริ่มนุ่มนะครับผมใส่ข้าวโพดลงไปครับข้าวโพดกับเนยเนี่ยเข้ากันนะฮะ แล้วก็หมูแฮมที่เราหั่นไว้เป็นเต๋าๆนะครับ ปรุงรสชาติเล็กน้อยนะครับด้วยเกลือ พริกไทยครับ และสำหรับไข่นะครับเราใช้ทั้งหมด2ฟองครับ คนจะไม่ใส่เกลือลงในไข่นะครับเวลาใส่เกลือลงในไข่แล้วตีเข้าด้วยกันเนี่ยไข่สีไม่สวยครับพาร์มาซานชีสนะครับใส่ลงไปด้วยเลย ผักทุกอย่างนิ่มดีแล้วนะฮะนำออกจากความร้อนก่อนนะครับใส่ส่วนประกอบของไข่เนี่ยครับลงไปครับ คนครับ ไม่ต้องลงไปที่ไฟแล้วนะครับความร้อนเสถียรที่ยังอยู่ตรง กระทะของเรานะครับจะทำให้ไข่ค่อยๆสุกนะครับตักลงวางบนหน้าขนมปังครับ เสร็จแล้วก็นำเข้าเตาอบนะครับที่180 องศาเป็นเวลา 12 นาทีครับระหว่างที่ขนมปังอยู่ในเตาอบนะครับ เดี๋ยวเรามาทำเบคอนกรอบนะครับเอาไว้โรยหน้าฮะ ลวนฮะลวนในกระทะไม่ต้องใส่น้ำมันแล้วนะครับเพราะว่าเบคอนนี่น้ำมันล้วนๆ เอาละครับเอาความสุกในระดับที่ตัวเองชอบเลยนะครับเรานำออกจากความร้อนนะครับแล้วก็กรองสะเด็ดน้ำมันออกครับ ขนมปังก็จะกรอบนะครับเหมือนเราเอาเข้าไปปิ้งในเครื่องเนี่ยนะครับแต่ปิ้งพร้อมๆกันได้ทีหนึ่งหลายๆแผ่นนะฮะชีสด้านหน้าก็สวยดีแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือทางเลือกของอาหารเช้าที่พลนำมาฝากในวันนี้นะครับกับขนมปังหน้าฟริตตาตาครับ เช้าสำหรับบางคนนะครับอยากจะทานอะไรเบาๆแค่ซุปก็อาจจะรู้สึกว่าอยู่ท้องแล้วนะครับแต่ต้องเป็นซุปที่มีแป้งและสามารถทำให้เราอยู่ท้องได้นะครับผมจะทำซุปมันฝรั่งครับซุปมันฝรั่งเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยสำหรับคนไทยเท่าไหร่นักนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีรสชาติที่กลมกล่อมทีเดียวแล้วเราจะปรุงรสเพิ่มด้วยตัวกระเทียมต้นนะครับกระเทียมต้นก็คือลีกนะฮะเราซอยไว้เป็นแผ่นๆบางๆอย่างนี้ครับแล้วก็เพิ่มโปรตีนอีกนิดหนึ่งด้วยอกไก่ครับ การที่จะต้มอกไก่ให้นุ่มๆนะครับแล้วก็ไม่สุกเกินไปนะครับเราอกไก่ใส่ในหม้อนะครับใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับผมแล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นครับแค่พอท่วมเนื้อไก่นะครับหลังจากนั้นนำมาตั้งไฟครับ มาดูส่วนประกอบอื่นๆนะครับหม้อนะฮะ จุดไฟครับ น้ำมันรำข้าวครับ ใส่ลงไปแล้วก็คอยให้ร้อนดีครับสำหรับซุปมันฝรั่งสูตรนี้นะครับเราก็จะปรุงรสด้วยเครื่องเทศนะครับด้วยกัน2ตัวยี่หร่านะฮะยี่หร่าตัวนี้เราจะไม่ใส่เยอะมากนะครับเพราะปกติแล้วยี่หร่าเนี่ยจะมีกลิ่นค่อนข้างฉุนและก็แรงนิดหนึ่งนะครับแต่เราจะใส่ให้เป็นกลิ่นอายนะครับยี่หร่าแค่นิดเดียวนะครับประมาณเศษ1/8ช้อนชาพอแล้วครับแต่ตัวที่เราจะใส่เยอะกว่านะครับได้แก่ผงกะหรี่นะครับซึ่งวันนี้พลใช้ผงกะหรี่แบบที่เป็น 100% ออร์แกนิกนะฮะเกษตรอินทรีย์ทำให้เรามั่นใจนะครับเวลาที่รับประทานครับสีสวยมากเลยทีเดียวอันนี้เราใส่ครึ่งช้อนชาครับเวลาที่เราใช้เครื่องเทศเสร็จเนี่ยนะครับพลแนะนำเลยครับเราต้องปิดฝาให้สนิทเก็บในที่แห้งๆนะครับและที่สำคัญจะดีมากเลยถ้าเผื่อเครื่องเทศของเราเนี่ยไม่โดนแสงนะครับจะทำให้กลิ่นหอมเนี่ย อยู่คงทนและสีเนี่ยก็มีสีที่สวยตลอดนะครับเอาละละน้ำมันร้อนแล้วนะครับพอน้ำมันร้อนแล้วนะครับเราก็จะใส่เนี่ยฮะ เซเลอรี่หอมใหญ่แล้วก็เครื่องเทศที่เราใส่ไว้นะครับลงไปเลยครับ ตามด้วยกระเทียมนะครับ และก็กระเทียมต้นครับ ลีกนี่บางคนก็จะเรียกว่าต้นกระเทียมบางคนก็จะเรียกว่ากระเทียมต้นนะฮะจริงๆต้องเรียกว่ากระเทียมต้นนะครับ ผัดให้ผักทุกอย่างเนี่ยครับนุ่มดีครับ ปรุงรสนะครับพริกไทย เกลือครับ พอผักของเราเริ่มที่จะนุ่มนะครับเราใส่มันฝรั่งลงไปได้เลยครับ กลับมาดูที่ไก่นะครับตอนนี้น้ำเริ่มที่จะเดือดนะครับ เราปล่อยให้น้ำเดือดนะครับเป็นเวลา2นาทีครับส่วนมันฝรั่งเราผัดต่อนะฮะ หลังจากไก่ของเรานะครับปล่อยน้ำเดือดมา2นาทีนะครับ เราปิดฝาครับแล้วก็ปิดไฟครับไก่ของเราเนี่ยยังไม่ได้สุกดีนะครับผมจะทิ้งให้ไก่อยู่ในน้ำร้อนนะครับแล้วค่อยๆสุกอย่างช้าๆวิธีการนี้จะทำให้เนื้อไก่ของเราเนี่ยครับไม่แข็งกระด้างครับเราปล่อยไว้นะครับให้ไก่เนี่ยค่อยๆสุกแล้วก็ตัวน้ำที่ต้มไก่ค่อยๆเย็นลงกลับมาที่อุณหภูมิห้องครับกลับมาที่มันฝรั่งนะครับ ก็ผัดมันฝรั่งนะครับกับสมุนไพรกับผักทั้งหลายที่เราใส่ลงไปนะครับประมาณ5นาทีครับหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำสต๊อก ไก่ลงไปครับ หลังจากน้ำสต๊อกของเราเดือดนะครับเราก็จะลดไฟแล้วก็ต้มต่อไปเป็นเวลาอีก20นาทีนะครับจนมันฝรั่งของเราเนื้อนุ่มดีครับ หลังจากมันฝรั่งสุกดีแล้วนะครับยกออกมานะครับใส่เครื่องปั่นครับ ตั้งไฟให้ร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับมาดูชิ้นไก่ดีกว่าฮะไก่อันนี้เราพักให้เย็นลงนะครับจะเนื้อนุ่มมากครับ เสิร์ฟกับไก่ฉีกครับ แล้วก็โรยต้นหอมครับผมแค่นี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นมื้อเช้าที่อยู่ท้องแล้วครับสำหรับคนที่ชอบเมนูน้ำๆนะครับและนี่ก็คือซุปมันฝรั่งกับกระเทียมต้นและอกไก่ครับ อีกอาหารเช้านะครับที่อยากจะนำเสนอในวันนี้นะครับก็คือ B&B Fritter นะครับจะแปลเป็นไทยก็เป็นทอดมันก็ได้นะฮะวันนี้เนี่ยครับ B&B Fritter ย่อมาจากของ2อย่างนี้ครับบรอกโคลีมากคุณค่าแล้วก็เบคอนนะฮะที่ใส่ลงไปในอะไรก็อร่อยหมดเลยนะครับ วิธีการทำนะครับง่ายๆฮะก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาบรอกโคลีเนี่ยนะครับไปบดสับในเครื่องก่อนนะฮะให้เป็นฝอยเล็กๆครับก็ตัดมาเฉพาะตรงส่วนที่เป็นดอกครับ เสร็จแล้วนะฮะเราใส่ไว้ในโถผสมได้เลยนะครับก็จะออกมาลักษณะเป็นเกล็ดเล็กๆครับอีก 1B นะฮะ ที่บอกว่าเป็นแหล่งของรสชาติดีๆที่ใครๆก็ชอบนะครับก็คือเบคอนครับเบคอนเดี๋ยวเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อที่ทำให้ สุกง่ายๆครับ ใส่ลงไปกับบรอกโคลีนะครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีส่วนประกอบของพาร์มาซานนะครับขูดเป็นฝอยนะฮะ คนส่วนประกอบทุกอย่างให้กระจายกระจายกันก่อนนะครับ ปรุงรสนิดหนึ่งใส่ปาปริก้าครับ เกลือพริกไทย แล้วคนให้เข้ากันนะครับเดี๋ยวเราจะเชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันด้วยตัวแป้งตัวไข่นะครับและของเหลวที่เราใส่ในวันนี้นะครับจะใช้เป็นนมก็ได้แต่ผมใช้เป็น buttermilk นะครับ เอาละผงฟูนะครับผสมลงไปกับแป้งครับ คนให้เข้ากันนะครับ ในชามผสมนะครับไข่ไก่2ฟอง buttermilk ครับผม เราตีของเหลวให้เข้ากันแล้วเราก็ใส่ของแห้งลงไปครับ ขณะเดียวกันนะครับกระทะอุ่นไว้เลยนะฮะวันนี้ผมใช้กระทะที่เป็นลักษณะเหมือนกระทะแพนเค้กนะครับเพราะว่าอะไรครับเวลาที่เราทำใช่ไหมครับเราทำเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะฮะเราก็จะสามารถว่าพลิกตัวได้ง่ายนะครับแล้วกระทะอันนี้ก็เป็นกระทะ non-stick เราจะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับที่เหลือเราก็เอา เนี่ยนะฮะส่วนประกอบหลักใส่ลงไปครับ เราสังเกตจากด้านข้างนะครับเวลาที่ด้านข้างเนี่ยไม่มีส่วนประกอบที่เป็นน้ำแบบเงาๆใสๆนะฮะก็แปลว่าส่วนประกอบสุกดีแล้วนะครับ นำขึ้นมาพักนะครับ เราลองมาดูเนื้อสัมผัสกันนะฮะ ด้านในนะครับก็ร้อนๆเลยฮะ มีรสหวานจากเบคอนแล้วก็มีรสกลมกล่อมจากชีสพาร์มาซานนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราเสิร์ฟกันเลยดีกว่าครับ เสิร์ฟทอดมัน B&B ของเรานะครับกับมะนาวนะฮะเลมอนสักหนึ่งเสี้ยวนะครับเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารเช้าที่พลนำมาฝากในวันนี้ครับทอดมัน B&B ครับ อีกหนึ่งอาหารเช้าทางเลือกนะครับผมจะทำทาร์ตครับหลายๆคนก็คิดว่าเอ๊ะทาร์ตจะเป็นอาหารเช้าได้หรือเป็นได้สิครับเพราะว่าเราจะใช้ puff pastry นะครับซึ่งก็ มีลักษณะคล้ายๆกับครัวซองนะครับแล้วเราก็จะทำหน้าของเขาเนี่ยเป็นเห็ดหลายๆชนิดครับตรงนี้ฮะเห็ดเยอะแยะไปหมดเลยแล้วแต่ที่คุณผู้ชมจะหาได้นะครับเราจะมาผัดให้รสชาติกลมกล่อมก่อนแล้วก็เอามาทำเป็นหน้าทาร์ตซึ่งทาร์ตลักษณะนี้นะครับเราจะอบในกระทะเขาเรียกว่าทาร์ตตาแตงครับเมนูนี้มีชื่อว่าทาร์ตตาแตงเห็ดครับหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปด้วยกันนะครับ เราต้องเลือกกระทะที่สามารถเข้าเตาอบได้นะครับพลจะอุ่นกระทะให้ร้อนดีก่อนระหว่างที่อุ่นกระทะนะครับก็จะซอยหอมครับหอมเราซอยเป็นเส้นๆนะครับ กระเทียมนะฮะ กระทะร้อนดีแล้วนะฮะ ใส่น้ำมันลงไป หอมใหญ่ครับ กระเทียมครับ เราผัดด้วยไฟอ่อนๆนะครับเพราะว่าเราต้องการให้หอมของเราเนี่ยมีลักษณะที่นุ่มดีครับ ในระหว่างที่หอมค่อยๆสุกนะครับเรามาดูเห็ดดีกว่าครับเห็ดเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยก็หนาบางไม่เท่ากันอย่างออรินจิเนี่ยนะครับเราก็ต้องซอยเป็นแผ่นบางๆครับ พอหอมเริ่มใสนะครับเห็ดอะไรที่สุกยากเราก็ใส่ลงไปก่อนครับอย่างออรินจิเนี่ยครับใส่ไปได้เลยนะฮะ เห็ดหอมนะครับเอาก้านออกครับ เห็ดหอมนะครับ เห็ดเข็มทองนะครับสุกเร็วที่สุดเราใส่ท้ายสุดนะครับ ทั้งหมดนะครับปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยครับ แล้วผมต้องการให้คาราเมลไลซ์นิดหนึ่งนะครับใส่น้ำตาลทรายลงไปเล็กน้อยครับ ผักชีนะฮะ เอาละเห็ดนุ่มดีแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะกลายเป็นหน้าทาร์ตของเราครับปิดไฟครับผมยกออกจากความร้อนแล้วก็ใส่ผักชีทั้งกองลงไปครับ เนี่ยนะฮะ คนให้เข้ากันครับ ทิ้งไว้ในกระทะแบบนี้แหละครับพักให้เย็นลงเล็กน้อยนะครับ แป้งพัฟเพสทรีนะครับเป็นแบบแช่แข็งซื้อได้จากซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปนะฮะ เราจะมารีดให้เป็นแผ่นทรงกลมนะครับ ผมทาซอสลงไปนิดนึงนะครับใช้หอยซินไม่มีจะใช้เป็นน้ำมันหอยก็ได้นะฮะ เราพยายามวางให้กลางๆนะครับพอเราวางเสร็จแล้วนะครับเราจะต้องเนี่ยฮะเก็บแผ่นแป้งนะครับด้านข้างลงไปครับ ที่เหลือนะครับ25 นาทีในเตาอบ200 องศาครับ เอาละครับทาร์ตตาแตงของเราใช้ได้แล้วนะฮะ แป้งก็ <laughs> ฟูทีเดียวนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเอาลงจานนะครับผมว่าเรากดนิดนึงนะฮะ เราต้องพลิกตอนที่ยังร้อนๆอยู่นะครับไม่งั้นพอมันแห้งแล้วเนื่องจากมันมีน้ำตาลมันคาราเมลไลซ์มันจะติดกระทะนะครับเรียบร้อยแล้วครับเราพักให้อุ่นเล็กน้อยก็ได้นะครับคุณผู้ชมเวลาที่เราทานเราก็หั่นเป็นสไลซ์จะทานกับเกรวี่จะทานกับซอสขาวจะทานกับ sour cream นะครับหรือจะเสิร์ฟเป็นอาหารเช้ากับไข่เบคอนไส้กรอกได้หมดเลยครับแล้วก็นี่คืออีกหนึ่งทางเลือกของอาหารเช้าดีๆนะครับสำหรับคนรักเห็ดหรือว่าคนไม่รักเห็ดรับรองครับว่ารับประทานแล้วก็ต้องติดใจทาร์ตตาแตงเห็ดรวมครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับการรักษาเวลาเป็นคุณสมบัติของคนดีนะครับและถ้าเราจะสุขภาพดีเราก็ต้องรับประทานอาหารให้ตรงเวลาด้วยครับดังนั้นอย่าลืมรับประทานอาหารเช้าให้ตรงเวลานะครับสวัสดีครับ ไม่อยากพลาดทุกเมนูของรายการพลพรรคนักปรุงนะครับง่ายๆครับแฟนๆ YouTube สามารถกด Subscribe กับเราได้ครับ ปุ่มนี้เลยครับ